ครับเวลาตะวันกาบแก้วนะครับ คือกาบแก้วตอนบ่ายนะฮะแหมเข้ามาเป็นเบื้องหลังนะครับ ผมของ พี่แอนนะครับ ตอนนี้พี่แอนอยู่ที่ร้านกาแฟโจ๊กกับแอนนะครับ นี่ คุณจะมากึดจะอู้อย่างกับเปิ้ลเลยครับ เพื่อนๆทักทายใน Facebook
คอ
เจ็บคอเพราะว่า
เพราะว่าไม่สบาย
อ๋อเกี่ยวกับฝุ่นควันหรือเปล่า
เป็นอย่างเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้เสียงกล้าปิกมาแต่ยังมาเต็มร้อยเตื้อ้
เขาจะนี่ โอ น่าสงสารนะครับ แล้วจะชงกาแฟตัวเป็นวัดตัวมันจะแพร่เชื้อก่อนก็ครับเนี่ย
ค่ะ มาเป็นอย่างค่ะ
มันเป็นของฮ้อน
มันมีความฮ้อนมันมีความฮ้อนฆ่าเชื้ออยู่แล้ว
อ๋อจากหม้อต้ม
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งมาได้ใช้เสียงในการชงค่ะ
แต่ว่าห้ามเอาน้ำมูกย้อยเข้าไปในถ้วยนะครับ ห้ามนะห้ามนะ
เมื่อ
แต่กี้เปิ้ลตดเลย <laughs>
กลิ่นใหม่ของกาแฟ
คือวันนี้กาแฟที่พี่แอนนำเสนอนี่เป็นกาแฟคั่วระดับไหนครับ
คั่วอ่อนไปกลางค่ะ
โอ้
โดดฟังเสียง
เปิ้ลคือชงกาแฟไปฮ้องเพลง <laughs> เปิ้ลคือชงกาแฟ แล้ว
เสียงเซ็กซี่มากก่อน
นึกถึงอันนั้นเลยอ่ะ
อะไรคะ
ใหม่เจริญปุระ
อันนั้นน่ะอะไรคะอันนั้นน่ะก็พูดออกมาสิเธออย่าเว้นวรรคยาวอันนั้นเนี่ย
<laughs> ใหม่เจริญปุระ เนาะ โอ้
เสียงเขาเซ็กซี่อย่างนี้เหรอคะ
กาแฟ ใช่ครับ คุณใหม่เจริญปุระอันนี้นะฮะอ๋อแต่ว่าพี่แอนใส่เสื้อ Skid Row นะครับ สวยงามมากระวังที่พี่แอนจะใส่เสื้อตาอันดนตรีนี่อย่าไปใส่ไปเลยเนอะเดินห้างเดินอย่างมาได้นะ
แม่ชมมาใส่เนี่ยสคิโลแม่ชม
เออ ก็ชมนั่นแหละแต่ว่าอย่าไปใส่พร่ำเพรื่อ
แม่ชมเอบิเกล
อ๋อแม่ชมเอบิเกลอ๋อนึกว่าแม่คุณชมตัวเองเดี๋ยวก่อนเขาดูในกาแฟเป็นไงห้องเอามาดูเรามันมีอย่างห้องกาแฟคุณเนี่ย
เอากำลังจะคารวะเนี่ย
ครับ
ไปไหนล่ะหอยไปติ๊กติ๊กอะ
อ๋อโอ้ยกินเป็นจอก กินสองจอกเลยเหรอ
คารวะ
เธอต้องว่าคารวะฮ่องเต้ฮ่องเต้แห่งเมืองเกาหลีเหรอ เองก็เรื่องอย่างบิ๊กบอสเองอะ
เชฮา
นะครับการขายกาแฟนะครับการมันประกอบอาชีพธุรกิจกาแฟนี่นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับเราต้องลบล้าค่าฟันนะครับ การสูดดมกินกาแฟก็เหมือนกันนะครับทำให้มีปัญหาด้านสมองนะครับ <laughs> จริงๆนะครับขายกาแฟมากี่ปีละ
บ้าไปแล้ว ขายกาแฟมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
มันกินสมองเธอ
5 4 13 ปีแล้ว
ครับ มันกินสมอง กินมันกินสมอง
อยากกาแฟ
ดู บัดใจละอันนี้บัดใจละอันนี้บัดใจละอันนี้บัดใจละครับ
โอ้ย ไม่สั่น
เอาแล้วกินสิรีวิวกาแฟตัวเก่าได้หรอเป็นในห้อง
โอ้ โอ้ย
กาแฟตัวเก่า เข้าใจไล่ลูกค้าจะเข้าแล้วน่ะ
รอก่อนนะคะ
<laughs> ไปได้ฟังกาแฟไปในห้อง
ครีม่ามันหอมละมุน หวานขมปลายนิด
เดียวก่อนพี่แอนวอก
ส้ม
จะไปวอกคนดูน้ำตาลน้ำเตินกับบะใส่มันจะมาประหวานละมุน
มันมีกลิ่นมันมีความหวานของรสของกรดของกาแฟ
อ๋อ
มันจะครีม่านี่กรด
กฎข้อที่หนึ่งว่า อ๋อ โอเคเรามุกตอนนี้ก็ไม่ได้ละเพราะว่ามีคนมานะครับลูกค้ามา โอเคอันลาไปก่อนลาไปก่อน ใจ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ลูกค้ามาแต่เลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย